ดำเนินการถามตอบกระทู้ถามแยกเฉพาะขอชี้แจงกับที่ประชุมนะครับ ว่าการถามตอบกระทู้ถามแยกเฉพาะ แต่ละกระทู้ถามได้ ไม่เกิน2ครั้งนะครับครั้ง ถามและตอบให้เสร็จภายใน20นาทีตามข้อบังคับ172 173และ167นะครับ กระทู้ถามแยกเฉพาะที่ได้มีการอนุญาตให้ประชาชนเข้าร่วมรับฟัง นะครับขอความร่วมมือ ผู้ที่รับอนุญาตนะครับอยู่ให้ปฏิบัติตามระเบียบสภาผู้แทนราษฎรนะครับ แล้วก็ห้าม มีความประพฤติที่ไม่เหมาะสมนะครับในที่ประชุมนะครับถ้าพิจารณาแล้วเห็นว่าท่านได้ผิดข้อบังคับก็จะเชิญออกจากห้องประชุมนะครับ 1.3.1 กระทู้ถามแยกเฉพาะที่504เรื่องการแก้ไขปัญหา ลักขโมยสายไฟส่องสว่างตามแนวถนนในพื้นที่จังหวัดสระบุรีนะครับ ท่านสรพัช ศรีปราชญ์นะครับถามท่านนายกรัฐมนตรี นะครับด้วยสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้มีหนังสือแจ้งว่ากระทู้ถามเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีได้พิจารณาแล้วบัญชามอบหมายให้ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงคมนาคมท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับเป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทน และท่านรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมท่านมนพร เจริญศรีเป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทนตามข้อบังคับ151วรรค2ในการนี้เพื่อประโยชน์ในการตอบกระทู้ถามแยกเฉพาะ ได้อนุญาตให้ผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมสนับสนุนข้อมูลในการตอบกระทู้ถามแยกเฉพาะดังนี้นะครับ ท่านแรกท่าน จิรัญญา เวชรัชกุลนะครับสวัสดีครับ ผู้อำนวยการกลุ่มวิศวกรรมอำนวยการกองแผนงานกรมทางหลวงชนบทกระทรวงคมนาคม2ท่านรังสีมันอิ่มมากนะครับสวัสดีครับ วิศวกรโยธาชำนาญการ กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมนะครับ ต่อไปเชิญท่านสรพัช ศรีปราชญ์นะครับถามท่านรัฐมนตรีครับคำถามแรกครับเชิญครับ
เรียนประธานสภาที่เคารพผมสรพัช ศรีปราชญ์ผู้แทนราษฎรจังหวัดสระบุรีอำเภอเมืองอำเภอเฉลิมพระเกียรติและอำเภอแก่งคอยเฉพาะตำบลห้วยแห้งจากพรรคประชาชนครับ ก่อนหนึ่งก็ขอขอบคุณท่านประธานครับที่ได้บรรจุวาระนี้นะครับซึ่งเป็นกระทู้ของผมเข้าในการประชุมในวันนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านมนพร เจริญศรีนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับที่ได้เสียสละเวลามาตอบแนวทางการแก้ไขปัญหาซึ่งเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีนะครับตลอดจนประชาชนที่สัญจรทั่วไปนะครับที่ผ่านใช้ถนนผ่านจังหวัดสระบุรีนะครับซึ่งเป็นประตูสู่ภาคอีสานของประเทศไทย ท่านประธานครับ กระทู้ที่ผมได้ตั้งคำถามในวันนี้นั่นก็คือเรื่องไฟฟ้าส่องสว่าง ถนนที่ถูกลักขโมยไป ซึ่งอาจจะถูกมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆนะครับ แต่เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่เป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมาก ซึ่งเกิดเหตุมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เมื่อผมได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องชาวสระบุรีเลือกมาเป็นผู้แทนก็มีพี่น้องประชาชนร้องเรียนเรื่องไฟฟ้าส่องสว่างกันมาเป็นจำนวนมากเลยครับ ซึ่งจริงๆแล้วปัญหานี้เองนะครับผมก็เคยสงสัยมาก่อนเพราะมันเกิดขึ้นมานานหลายปีเป็น10 ปีแล้วแต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข หลังจากที่ผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนฮะ ผมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเข้าไปประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็ได้รับข้อมูลมาว่าสายไฟถูกลักขโมยไป ท่านประธานที่เคารพ ผมเองได้ยินครั้งแรกก็ตกใจ ว่าทำไมสายไฟถึงถูกลักขโมยไปได้ แล้วมันทำไมถึงลักขโมยกันทั้งจังหวัดได้อย่างไร พอมองไปรอบๆระยะทางเวลากลับบ้านที่จังหวัดสระบุรีผ่านในหลายจังหวัดก็พบว่ามันเป็นเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นโรคติดต่อขึ้นได้อย่างไร ผมได้ลงพื้นที่สำรวจครับพบว่าสายไฟที่ถูกตัดไปจริงๆ แต่สิ่งที่ผมตกใจกว่านั้นก็คือ เรื่องนี้เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วแต่เรายังมีการปล่อยให้มีการลักขโมยกันเรื่อยๆ แล้วก็ไม่มีการป้องกันใดๆอย่างนั้นเลยหรือครับ หากเป็นเช่นนั้นจริงๆฮะ ผมในฐานะผู้แทนราษฎรของชาวสระบุรีคงจะนิ่งนอนใจไม่ได้ และจะปล่อยให้ชาวสระบุรีได้รับความเดือดร้อนซ้ำๆแบบนี้ ไปอีกไม่ได้ครับ วันนี้ผมจึงต้องมาตั้งกระทู้ ถึงท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีให้มาตอบคำถามนี้เพื่อให้คลายความเดือดร้อนเพื่อให้พี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีได้รับทราบโดยทั่วกันนะขอสไลด์ครับ นี่เป็นปัญหานะครับในพื้นที่ซึ่งยกเป็นตัวอย่างนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งอุบัติเหตุครับและยิ่งอันตรายมากๆเลยก็คือช่วงจุดกลับรถนะครับขอถัดไปครับ อันนี้ก็เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับซึ่งมันเป็นเส้นบายพาสสระบุรีนะครับซึ่งเป็นทางที่ใช้ความเร็วจำนวนมากแล้วก็เป็นทางเบี่ยงในช่วงเทศกาลด้วยก็ดับ นะครับขอต่อไปครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันอันนี้เป็นถนนพหลโยธินเลยนะครับทางถนนพหลโยธินที่จะมุ่งหน้าไปทางลพบุรีไปทางเพชรบูรณ์ก็จะต้องผ่านเส้นทางนี้ซึ่งก็ดับเหมือนกันนะครับ ต่อไปเลยครับ ครับและนี่ก็เป็นเสียงสะท้อนนะครับของพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีนะครับที่ได้สะท้อนผ่านช่องทางต่างๆที่พี่น้องประชาชนจะสามารถทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มต่างๆทางช่องทางออนไลน์นะครับเอาสไลด์ลงได้เลยครับ จนตอนนี้นะครับ พี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีก็ขนานนามกันแล้วครับว่าสระบุรีเป็นเมืองมืดนะครับ เอาสไลด์ลงได้เลยนะครับ ท่านประธานครับ เรื่องนี้ผมเคยได้นำปรึกษาหารือในสภาอยู่หลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในถนนพหลโยธินถนนมิตรภาพถนนบายพาสสระบุรีถนนทางหลวงชนบทสายต่างๆในพื้นที่ของผม ล้วนถูกพูดมาในสภาแห่งนี้ทั้งหมดแล้วครับ แต่ปัจจุบันก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขใดๆถนนยังคงมืดมิดนะครับไร้แสงสว่างอยู่เหมือนเดิม อาจจะมีถนนในบางเส้นครับเมื่อในช่วงกลางปีที่แล้วได้มีการซ่อมแซมไปแต่ผ่านไปไม่กี่เดือนก็ดับเหมือนเดิมอีกแล้วครับ จากที่ผมได้กล่าวมาครับถนนที่ผมได้ยกขึ้นมาพูดนะครับก็เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นนะครับที่อยู่ในพื้นที่ของผม นอกจากนี้ครับยังมีถนนอีกหลายเส้นหลายเส้นทางที่ยังคงไม่มีแสงสว่างในจังหวัดสระบุรีในวันนี้นะครับได้มีโอกาสมาตั้งกระทู้ถามท่านรัฐมนตรีแล้วครับก็อยากจะขอถามท่านในภาพรวมของจังหวัดสระบุรีไปเลยครับจึงขอเรียนถามในคำถามแรกว่ารัฐบาลมีแนวทางจัดการแก้ไขปัญหาการลักขโมยสายไฟส่องสว่างในพื้นที่จังหวัดสระบุรีอย่างยั่งยืนอย่างไรขอทราบรายละเอียดครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีคำถามแรกครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมนพร เจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะวันนี้ดิฉันได้รับมอบหมายจากทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมให้มาตอบกระทู้ถามของท่านสมาชิกนะคะท่านสรพัช ศรีปราชญ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จากจังหวัดสระบุรีพรรคประชาชนค่ะต้องขอขอบคุณสำหรับคำถามของท่านสมาชิกนะคะ ซึ่งความเดือดร้อนของเรื่องของการลักขโมยสายไฟฉันเห็นภาพที่ท่านได้ฉายแล้วก็เห็นจากข้อมูลดิฉันคิดว่าจังหวัดสระบุรี ไม่น่าเชื่อว่าจังหวัดสระบุรีซึ่งใกล้กรุงเทพมหานครจะมีปริมาณของการลักขโมยสายไฟเยอะเช่นนี้ซึ่งจริงๆจังหวัดดิฉันอยู่ห่างไกลก็ไม่ได้มีปริมาณของการลักขโมยสายไฟเท่ากับจังหวัดสระบุรีนะคะอาจจะเพราะว่ามีหลายสาเหตุหลายประการจากคำถามของท่านสมาชิกดิฉันก่อนอื่นดิฉันขอฉายภาพของถนนทางหลวงหมายเลข1ก่อนนะคะถนนหมายเลข1ค่ะเป็นช่วงของถนนพหลโยธินนะคะเป็นช่วงหนองแคพระพุทธบาทในความรับผิดชอบของทางหลวงสระบุรีค่ะตั้งแต่กิโลเมตรที่79ถึงกิโลเมตรที่137รวมระยะทาง25กิโลเมตรนะคะซึ่งเส้นทางดังกล่าวมีปริมาณรถการจราจรประมาณ 123,350 คันต่อวันนะคะก็เป็นถนนที่เชื่อมโยงจากจังหวัดสระบุรีไปยังจังหวัดลพบุรีแล้วก็ในกิโลเมตรที่106เป็นเส้นทางหลวงมิตรภาพแล้วก็เป็นถนนสายสำคัญที่มุ่งสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ เส้นทางอีกสายหนึ่งค่ะเป็นเส้นทางหลวงหมายเลข362นะคะเป็นถนนวงแหวนรอบเมืองสระบุรีนะคะ เป็นความรับผิดชอบของแขวงการทางสระบุรีเช่นกันค่ะมีปริมาณรถจราจรประมาณ 32,000 คันต่อวันนะคะส่วนมากพี่น้องสระบุรีก็จะพยายามที่จะเลี่ยงที่จะใช้เส้นทางนี้ในขณะที่มีการจราจรแออัดในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะคะท่านประธานที่เคารพคะจากคำถามของท่านสมาชิกนะคะได้ถามถึง การแก้ไขปัญหาการขโมยสายไฟนะคะ ในความรับผิดชอบของ กระทรวงคมนาคมว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนอย่างไรบ้างนะคะฉันขออนุญาตว่าจริงๆแล้วการลักขโมยสายไฟก็มีอยู่ทุกแห่งแต่ทำอย่างไรที่จะแก้ไขปัญหานะคะฉันขอพูดในเรื่องของการเหตุการณ์ของลักขโมยสายไฟนะคะปัจจุบันนี้นะคะทางกรมทางหลวงเนี่ยก็ได้มอบหมายให้ทางหลวงจังหวัดเนี่ยค่ะร่วมกับเจ้าหน้าที่นะคะถ้าทราบว่าจุดไหนที่มีการลักขโมยสายไฟก็ให้ทางกรมทางเจ้าหน้าที่ของทางหลวงเนี่ยไปแจ้งความนะคะร้องทุกข์แล้วก็เร่งรัดหาผู้ติดตามจับกุมผู้กระทำความผิดหลังจากดำเนินการร้องทุกข์แล้วนะคะขณะที่ประชาชนเดือดร้อนเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็จะเร่งเข้าไปแก้ไขในจุดที่ถูกลักขโมยสายไฟในทันที รวมทั้งนะคะ เราต้องสร้างความตระหนักแล้วก็การรับรู้ของพี่น้องประชาชนรวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะว่าขอให้ช่วยกันสอดส่องดูแลนะคะซึ่งทรัพย์สินเหล่านี้เป็นทรัพย์สินของทางราชการโดยเฉพาะนะคะ เราสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดมีจุดสายทางเส้นไหนที่มีการขโมยแล้วจะกลับมาขโมยซ้ำอีกหรือไม่นะคะ เราก็ไม่ได้คิดไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของการป้องกันอย่างเดียวเราก็จะตามไปร้านค้าที่เป็นร้านค้ารับซื้อของเก่าหรือรับร้านค้าที่รับซื้อสายไฟเก่าเพื่อหาผู้กระทำความผิดนะคะในลักษณะการสืบสวนที่เป็นความลับนะคะซึ่งทางเรื่องนี้เราก็ได้มีการติดตามจับกุม ผู้กระทำความผิดได้หลายรายรวมทั้งนะคะ ค่ะเดียวกันก็พยายามที่จะซ่อมแซมตู้เหล่านั้นนะคะให้มีการลักขโมยที่ยากขึ้นนะคะท่านจะเห็นในภาพนะคะก็มีการติดตั้งนะคะอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ยากต่อการลักขโมยนะคะ นอกจากนั้นค่ะเราเองก็มีการซักซ้อมนะคะแนวทางให้กับเจ้าหน้าที่ว่าเส้นทางดังกล่าวที่มีการลักขโมยแล้วมีการซ่อมแซมแล้วแจ้งความร้องทุกข์ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วยังมีปริมาณของการลักขโมยอีกหรือไม่นะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลแต่ละสายทางให้อย่างใกล้ชิดนะคะ นอกจากนั้นค่ะท่านประธานคะ กรณีที่เกิดความเสียหายต่อพื้นที่นะคะเช่นทางหลวงก็บูรณาการร่วมกับหน่วยงานและก็ความมั่นคงต่างๆนะคะในการที่จะทำแล้วก็ซ่อมแซมให้ได้มาตรฐานเพื่อไม่ให้มีการลักขโมยเกิดขึ้น นอกจากนั้นค่ะเราก็ยังมีการจุดเชื่อมต่อและบริเวณน็อตตัวยึดที่เป็นหม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยให้มีความแน่นหนาก็คือไม่สามารถที่จะลักขโมยได้ง่ายๆนะคะก็นี่คือการป้องกันนอกจากนั้นค่ะ ในช่วงกลางคืนนะคะเราก็จัดเจ้าหน้าที่ของแขวงการทางเนี่ยโดยจะเน้นเรื่องของจุดเสี่ยงนะคะแล้วก็จุดที่มีการโจรกรรมบ่อยๆแล้วจากนั้นนะคะก็ยังมีการป้องกันการติดตั้งสายไฟที่จะทำให้ เขาเรียกว่ามีการเทคอนกรีตหยาบนะคะให้สายไฟตลอดแนวเนี่ยไม่ให้มีการลักขโมย อีกจุดหนึ่งค่ะมีการเชื่อมปิดฝาเสาไฟฟ้าแสงสว่างนะคะก็คือ ที่ถูกโจรกรรมเนี่ยให้มีการปิดเสาเพื่อป้องกันการโจรกรรมภายในเสาไฟนะคะท่านจะเห็นว่าสายไฟไฮแม็ก สูงๆอะค่ะก็ ที่ผ่านมาหลังจากถูกเข้าไปลักขโมยแล้วก็ตัดสายไฟในท่อนั้นเราก็ใช้วิธีการก็คือปิดให้มีความหนาแน่นไม่สามารถที่จะลักขโมยสายไฟในท่อดังกล่าวนะคะ โดยเฉพาะนะคะ ท่านได้ถามถึงถนนนะคะ ว่าจากคำถามนะคะท่านถามถึงว่าถนนดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นถนนอดิเรกสารนะคะก็ขออนุญาตได้ตอบคำถามของท่านสมาชิกนะคะว่าถนนอดิเรกสารที่ท่านได้ถามถึงก็คือเป็นถนนทางหลวงสายสบ3004นะคะถึงแยกทางหลวงหมายเลข2362บ้านหาด2อำเภอเฉลิมพระเกียรติเนี่ยค่ะ อำเภอแก่งคอยระยะทาง 27.9 กิโลเมตรเนี่ยค่ะกรมทางหลวงเองก็ได้ติดตั้งนะคะไฟส่องสว่างระยะทางประมาณ1กิโลเมตรนะคะก็ใช้วงเงินประมาณ2ล้านบาทนะคะ พอมาดูจุดกลับรถค่ะท่านสมาชิกคะ จุดกลับรถถนนเลี่ยงเมืองนะคะตรงฝั่งตะวันออกทางหลวงหมายเลข362ทั้งเส้นทางนะคะปรากฏว่ากรมทางหลวงได้ตรวจสอบว่าบริเวณนี้นะคะมีไฟ ดับบ่อยครั้งนะคะเนื่องจากเรามีการตรวจสอบพบว่าสภาพของสายไฟใต้ดินเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ต้องบอกว่ามีอายุการใช้งานมาหลายปีแล้วก็ในหลายจุดถูกโจรกรรมสายไฟฟ้าใต้ดินพร้อมอุปกรณ์รวมทั้งหม้อแปลงไฟฟ้าด้วยนะคะ แขวงทางหลวงสระบุรีเองก็ได้ติดตามแล้วก็เข้าไปแก้ไขซ่อมแซมนะคะ ทั้งในปีงบประมาณ 2568 นะคะแขวงทางหลวงได้ซ่อมแซมนั่นคือใช้งบจังหวัดนะคะในวงเงิน 9.6 ล้านบาทนะคะขณะนี้อยู่ในระหว่างดำเนินการนะคะคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณเดือนพฤษภาปี 2568 นี้นะคะนอกจากนั้นค่ะก็ยังมีงบของสำนักงานอำนวยความปลอดภัยของกรมทางหลวงนะคะงบประมาณอีก 9.138 ล้านนะคะก็ทั้ง2โครงการนี้ก็จะดำเนินการติดตั้งให้แล้วเสร็จประมาณเดือนพฤษภาเช่นเดียวกันค่ะในส่วนของทางหลวงสาย 362 นั้นนะคะก็จะขอรับการจัดสรรในงบประมาณปี 2569 ในปีถัดไปค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะจะเห็นว่า ท่านสมาชิกยังได้ถามถึงนะคะว่านอกจากมีการขโมยสายไฟถนนอดิเรกสารและทางกลับรถถนนเลี่ยงเมืองแล้วท่านสมาชิกยังถามถึงว่าสะพานลอยต่างๆก็มีการโจรกรรม อุปกรณ์ไฟฟ้าบนสะพานลอยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งสะพานลอยของจังหวัดสระบุรีมีทั้งหมด 14 แห่งค่ะ จะเห็นว่าการดำเนินการซ่อมแซมของ สะพานลอย นะคะก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งดิฉันก็เห็นว่าเอ๊ะในเมื่อมีสะพานลอยแล้วพี่น้องประชาชนยังใช้สัญจรไปมาแต่เหตุไฉนยังมีการขโมยสายไฟบนสะพานลอยเนื่องจากถนนมิตรภาพดังกล่าวเป็นถนนที่เป็น8เลนจึงทำให้มีการก่อสร้างสะพานลอยเพื่ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนที่จะต้องข้ามถนนไปให้มีความปลอดภัยนะคะซึ่ง ขณะนี้นะคะแขวงการทางสระบุรีนี่ได้ดำเนินการซ่อมแซมไฟฟ้าของสะพานลอยไปแล้วทั้งหมด8แห่งค่ะไม่ว่าสะพานลอยช่วงของถนนพหลโยธินวัดปากข้าวสารเหนือนะคะแล้วก็สะพานลอยซอยโรงเรียนบ้านปากข้าวสารนะคะสะพานลอยหน้าหมวดทางสระบุรีสะพานลอยหน้าสถานีตำรวจภูธรสระบุรีสถานีสะพานลอย ถนนพหลโยธินที่บริเวณซอยเอกภาพแล้วก็ถนนพหลโยธินซอยโรงพยาบาลสระบุรีรวมถึงซอยโรงพยาบาลเกษมราษฎร์และซอย5หมู่บ้านแลนดี้โฮมค่ะซึ่งปัจจุบันนะคะสะพานลอยทั้งมี13แห่งแต่เราใช้งบซ่อมแซมไปแล้ว8แห่งก็เหลืออีก1แห่งก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องของการโจรกรรมทั้งเสาไฟฟ้า ขณะนี้นะคะตรงจุดบริเวณที่โจรกรรมทั้งเสาไฟฟ้าเนี่ยอยู่ในระหว่างการขั้นตอนหาผู้รับจ้างเพื่อจะดำเนินการมาติดตั้งเสาไฟฟ้ากาดต่อไปค่ะ ขออนุญาตเพิ่มเติมในเรื่องของทางหลวงสายสระบุรีสาย1059นะคะตรงบริเวณเลียบคลองชลประทานที่วัดหนองม่วงนะคะก็บริเวณเส้นทางตรงนี้มีระยะทางประมาณ11กิโลเมตรนะคะขณะนี้กรมทางหลวงชนบทได้รับการจัดสรรงบประมาณไฟส่องสว่างแล้วนะคะประมาณ 2.4 กิโลเมตรนะคะวงเงิน 4.8 ล้านบาท นอกจากนั้นนะคะอีกสายทางหนึ่งซึ่งอยู่ในเส้นทางที่ท่านสมาชิกได้ถามในกระทู้ก็คือทางหลวงสายสบ1059นะคะเป็นช่วงของอำเภอเฉลิมพระเกียรติแก่งคอยระยะทาง13กิโลเมตรนะคะ เราก็ได้ดำเนินการที่จะติดตั้งไฟส่องสว่างนะคะประมาณ 1.5 กิโลเมตรวงเงินก่อสร้างประมาณ3ล้านบาทค่ะซึ่งใน2เส้นทางดังกล่าวจะดำเนินการในกรอบของปีงบประมาณ 2568 นะคะก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้ท่านสมาชิกได้แจ้งประชาชนในพื้นที่ด้วยนะคะ พอกลับมาดูค่ะท่านประธานคะอีกเส้นทางหนึ่งค่ะทางหลวงสระบุรีสาย 1059 นะคะที่ท่านสมาชิกได้พูดถึงนะคะว่า มีแสงสว่างไม่มีแสงสว่างแล้วก็ไฟดับบ่อยครั้งนะคะฉันขอกลับเรียนว่า ในปีงบประมาณ 2568 นี้นะคะ ก็ทางกรมทางหลวงชนบทก็ได้จัดสรรงบประมาณลงไปนะคะทั้ง ติดตั้งไฟส่องสว่างเสาสูงนะคะต้องบอกว่าเสาสูงนะ2เสานะคะวงเงินงบประมาณ 9.7 ล้านบาทแล้วก็อีก4โครงการในปีงบประมาณ 2569 นะคะก็คือในเรื่องของการซ่อมเสาสูงนะคะแล้วก็เรื่องของการซ่อมแซมไฟฟ้าที่ชำรุดนะคะในวงเงินงบประมาณทั้งสิ้น 28.89 ล้านบาทค่ะเรื่องของการแผนการดำเนินการของกรมทางหลวงนะคะ ในเรื่องของการโจรกรรมต่างๆเราก็พยายามที่จะดูว่าความจำเป็นเดือดร้อนที่พี่น้องประชาชนได้รับนั้น พื้นที่ไหนที่มีความเสี่ยงสูงก็จะเร่งดำเนินการแต่ด้วยข้อจำกัดของงบประมาณไม่ได้มีเพียงแค่จังหวัดสระบุรีพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะคะก็พยายามที่จะจัดสรรให้ทั่วถึงตามความจำเป็นและก็ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนต่อไปฉันขอตอบคำถามแรกค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ เชิญคำถามที่สองครับ
เรียนประธานสภาที่เคารพผมสรพัช ศรีปราชญ์ผู้แทนราษฎรจังหวัดสระบุรี จากพรรคประชาชนครับ ก็ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับสำหรับการตอบคำถามแรกนะครับก็คือปัญหาในเรื่องของการจัดการสายการลักขโมยสายไฟฟ้าอย่างยั่งยืนในจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็จากที่ท่านรัฐมนตรีได้ตอบมาเนี่ยโดยรวมแล้วมันก็เป็นการแก้ปัญหาที่เป็นค่อนข้างโดยรวมซึ่งผมเห็นว่าเป็นปัญหาที่จะแก้กันที่ต้นเหตุจริงๆน่าจะเป็นในเรื่องของสายไฟที่มีการเทคอนกรีตหยาบทับอันนี้ก็ ขอให้ท่านได้รีบแก้ไขนะครับเพราะว่าประชาชนก็เดือดร้อนจริงๆนะครับแล้วก็ ดูจากที่ทางท่านรัฐมนตรีตอบมาเมื่อกี้นะครับก็จะมีแผนในการซ่อมแซมซึ่งจะเข้าอยู่ในปีงบประมาณ 2568 เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับที่ให้งบในการซ่อมแซมแก่จังหวัดสระบุรีมา ท่านประธานครับ แต่การซ่อมแซมที่ทางท่านรัฐมนตรีกำลังจะซ่อมแซมให้นั้นก็ยังมีระยะเวลาในการซ่อมแซมอยู่ซึ่งยังไม่ได้แก้ไขเสร็จภายในวันนี้หรือพรุ่งนี้หรือภายในไม่กี่เดือน ปัญหาต่างๆพี่น้องประชาชนก็ยังในระหว่างที่ช่วงที่กำลังดำเนินการแก้ไขนี้พี่น้องประชาชนก็ยังต้องใช้รถใช้ถนนกันอยู่ทุกวันและยังจะต้องประสบปัญหากับไฟฟ้าที่ยังมืดดับ แล้วก็ยังไม่มีแสงสว่างอยู่แบบนี้นะครับพี่น้องประชาชนก็ยังต้องเสี่ยงอุบัติเหตุแบบนี้อยู่ในทุกๆวันนะครับปัจจุบันครับ ในรถของแต่ละคันของพี่น้องประชาชนก็ได้มีกล้องหน้ารถกันทุกคันแล้วนะครับซึ่งผมมองว่าปัญหาไฟมืดดับสว่างนี้เป็นปัญหาที่ทางรัฐต้องดูแล ประชาชนเนื่องจากเป็นคุณภาพชีวิตขั้นพื้นฐาน คำถามที่2นะครับผมก็เลยขอถามว่า รัฐบาลมีมาตรการบรรเทาเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบอุบัติเหตุจากปัญหาข้างต้นอย่างไรหาก ทราบได้ว่าตรวจสอบได้ว่าปัญหานั้นเกิดมาจากไฟมืดดับสว่างจริงๆเพราะปัจจุบันมีกล้องหน้ารถแล้วขอทราบรายละเอียดครับ
เชิญรัฐมนตรีครับคำถามที่สอง
ค่ะขอบพระคุณสำหรับคำถามที่2นะคะ เรื่องของ รัฐบาลมีมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเรื่องของไฟฟ้า ก็ต้องขอกราบเรียนอย่างนี้นะคะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของกฎหมายเรื่องของความปลอดภัยจริงๆในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุในลักษณะของการเยียวยาก็จะมีประเภทแรกเยียวยาในเรื่องของการชดเชยที่ดินในกรณีที่ การก่อสร้างทางนั้นแต่เยียวยาประเภทอีกเยียวยาประเภทหนึ่งเช่นกรณีที่เกิดอุบัติเหตุนะคะเกิดอุบัติเหตุไม่ได้อาจจะไม่ได้เกิดอุบัติเหตุจากเรื่องไฟส่องสว่างอย่างเดียวอาจเกิดอุบัติเหตุจากเรื่องของผู้ขับขี่ใช้รถ ที่มีความเร็ว เรื่องของไฟส่องสว่าง ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะคะถ้าเกิดว่า เคยเกิดกรณีผู้ประสบอุบัติเหตุเนี่ยร้องเรียนนะคะร้องเรียนก็จะมีการตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนว่าที่เกิดอุบัติเหตุนะจากไฟส่องสว่างหรือว่าผู้ขับขี่ขับรถเร็วหรือเกิดผลกระทบอย่างไรอีกประเภทหนึ่งที่เราได้เคยเจอมาในกรมทางหลวงชนบทก็คือ กรณีที่เราไปติดตั้งไฟส่องสว่างในบริเวณนาใกล้ๆริมถนนนาข้าวแล้วทำให้ไฟกระแสไฟเหล่านั้น ความเร็วของแสงไฟเนี่ยไปกระทบเรื่องของข้าวตั้งรวงแล้วก็ไม่สามารถข้าวไม่ออกรวงได้พี่น้องประชาชนก็ร้องเรียนมาว่าควรจะให้มีการดับไฟหรือว่าให้ไปศึกษาว่าทำยังไงที่ไฟส่องสว่างของกรมทางหลวงชนบทเวลาติดสองข้างทางแล้วมีผลกระทบต่อเกษตรกรชาวนาที่ข้าวไม่ออกรวงอย่างนี้เป็นต้นนั่นก็คือจะเป็นเรื่องที่ทางเกษตรกรผู้ได้รับความเสียหายนี่ร้องเรียนแล้วก็ขออุทธรณ์ขอเยียวยาผลกระทบในเรื่องของความเสียหายอย่างนี้เกิดขึ้นแต่โดยภาพรวมของการสร้างตระหนักแล้วก็ความรู้ความเข้าใจเนี่ยคือเรื่องของการผู้ใช้รถใช้ถนน กลับเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกค่ะว่าปัญหาของพี่น้องประชาชนที่เราได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างของอำนาจไม่ว่าเป็นผลกระทบของการมีกฎหมายและก็มีผลของการใช้บังคับกฎหมายนั่นก็คือสิ่งสำคัญที่กระทรวงคมนาคมเองก็ได้เล็งเห็นและพยายามที่จะปรับปรุงกฎหมายให้มีผลขณะเดียวกันนอกจากเรื่องของการที่จะจับกุมผู้กระทำผิดกฎแล้วนั่นก็คือเรื่องของความรุนแรงนะคะกฎหมายที่มีผลบังคับใช้ทำยังไงที่จะไม่ให้ผู้กระทำความผิดเหล่านั้นกลับมากระทำความผิดแบบซ้ำๆเดิมๆนั่นคือการลักขโมยแล้วผลบังคับของการใช้กฎหมายไม่ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวกับสิ่งที่เขากระทำเกิดขึ้นสิ่งหนึ่งที่เราต้องขอความร่วมมือกันแล้วก็สร้าง องค์ความรู้สร้างตระหนักถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะเห็นว่าเรามีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เราพูดกันมาตลอดเรื่องของการกระจายอำนาจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นั้นๆนะคะต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องแล้วก็ร้องขอมาเพราะว่าทรัพย์สินทุกบาททุกสตางค์นั้นล้วนมาจากภาษีของพี่น้องประชาชนเราก็อยากจะกระจายความเจริญเหล่านี้กระจายแสงสว่างเหล่านี้ไปยังพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนไม่ได้รับโอกาสแล้วก็ยังมืดมิดเช่นที่จังหวัดสระบุรีนะคะก็ช่วยกันค่ะในส่วนของกระทรวงคมนาคมเองก็จะพยายามเร่งรัดแล้วก็ติดตามในขณะที่ ท่านบอกว่าในขณะที่เรายังไม่มีการซ่อมแซมเนี่ย ประชาชนจะ ดำเนินการอย่างไรจะอยู่ในความมืดมิดอย่างนี้ต่อฉันจะพยายามเร่งรัดเนื่องจากขณะนี้ในงบประมาณปี 2568 เนี่ยผู้รับจ้างได้เซ็นสัญญาแล้วกำลังลงงานทราบว่าขณะนี้ก็ยังดำเนินการติดตั้งเสาซึ่งเราคาดว่าจะเสร็จประมาณเดือนพฤษภาก็จะเร่งรัดให้ติดตั้งเร็วขึ้นก่อนกำหนดการแล้วเสร็จเดือนพฤษภาก็สิ่งหนึ่งที่กระทรวงคมนาคมได้ใส่ใจในทุกมิติของการเดินทางแล้วก็ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณรัฐมนตรีครับเนาะวันนี้กระชับหน่อย ครับ เอาเดี๋ยวไปคุยกับท่านรัฐมนตรีนะครับ